ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ หลังจากเราห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้เจอไม่ได้ลงคลิปกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เริ่มขั้นตอนการเตรียมต้นเพื่อให้มีลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำการปรับธาตุอาหารนะครับ ต้องใช้ปุ๋ยเคมีในการปรับนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับก็คือปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยไม่สามารถที่จะให้ธาตุอาหารตามที่พืชต้องการเพื่อที่จะมีลูกได้นะครับ ปุ๋ยที่ใส่นะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นปุ๋ยสูตรเบอร์ 4 24 24 นะครับ ผสมกับดูโอไมโครแคลนะครับ อัตราการใส่นะครับ 1 กิโลต่อต้นนะครับ ใส่รอบๆทั่วๆเลยนะครับ ให้เป็นวงกว้างนะครับ ใส่แล้วก็ทำการเปิดน้ำรดนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยละลายนะครับ ต้นไม้จะได้ใช้ปุ๋ยนะครับผม นี่นะครับสำหรับทุเรียนสาวของสวนบนควนนะครับ ตอนนี้นะครับก็อายุประมาณ4 ปีย่าง 5 ปีอ๋อ ตอนนี้นะครับต้นนี้ก็อายุ 5 ปีเต็มแล้วนะครับ ลืมไปนะครับผมว่าขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าเราปลูกประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะครับ ในช่วงที่ปลูกนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ให้เราทำการตัดหญ้าวงโคนแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยนะครับหล่นลงไปถึงดิน แล้วก็เพื่อลดอัตราการสูญเสียเพื่อให้ต้นไม้นะครับ สามารถที่จะดูดซึมปุ๋ยได้นะครับ ไม่มีหญ้ามาแย่งอาหารนะครับ ก็จะอยู่เป็นวงลักษณะนี้นะครับสำหรับต้นที่เตรียมไว้ลูกนะครับ ของเราก็จะมีริบบิ้นแบบนี้นะครับผมโอเค พอเราตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดน้ำรดน้ำนะครับ ระยะในการใส่ปุ๋ย 4 24 24 นะครับ ก็คือระยะใบเพลาดนะครับ นี่คือใบชุดที่ 3 ของสวนบนควนนะครับ ใบชุดที่ 3 เป็นใบเพลาดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูออกไหมใบเพลาด ใบเพลาดคือใบกลางอ่อนกลางแก่นะครับ ซึ่งนี่นะโอ้ลมพัดนี่นะครับ ก็จะเป็นใบกลางอ่อนกลางแก่ค่อนข้างที่จะไปทางแก่แล้วนะครับ นี่มีเนี่ยนี่นะครับ ใบข้างล่างนี้ นี่นะครับโอ้ลมพัด นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ โอเค ลมก็พัดเย็นดีนะครับสำหรับ ต้นไม้ของสวนบนควนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะก็ โซนนี้นะครับที่ ทำลูกได้ก็ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่นะ โอเค พอใบถึงระยะใบเพลาดนะครับ พอใบเพลาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยปลายใบห้อยโค้งๆแบบนี้นะครับ ใบเพลาดเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากใส่ปุ๋ย 4 24 แล้วนะครับ ประมาณ 10 วัน ถึง 20 วันช่วงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการใส่ปุ๋ย 4-24 ซ้ำอีก1ครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้สารแพคโคบิวซาซอนนะครับ ก็จะให้ใช้ในช่วงหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย 4-24 ไปครบ2ครั้งแล้ว แล้วก็ผ่านมาประมาณ1อาทิตย์นะครับ แล้วถึงจะเริ่มฉีดสารนะครับ ถ้าไม่ฉีดสารก็ใช้วิธีกระทบแล้งครับ หรือว่าเขาเรียกว่ากักโศกนะครับ ก็คืองดน้ำหรือให้น้ำน้อยลงนะครับสำหรับบางพื้นที่นะครับวิธีการให้น้ำหรือเวลาการให้น้ำเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้นไม้ดินนะครับ สภาพดินสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่นะครับ ต้นไม้กับอัตราการกินน้ำไม่เหมือนกันนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ความสวยงามของทุเรียนของสวนบนควนนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วนะครับส่วนรุ่นเด็กๆนะครับรุ่นน้องที่ตามหลังอยู่นะครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ2ปีนะครับ นี่รุ่นนี้2ปีหมดเลยนะครับ ผม นี่นะ2ปีหมดเลยนี่นะครับ แล้วก็รุ่นพี่ๆก็4ปีพวกนี้นะครับ แล้วก็รุ่น5ปีก็คือที่เตรียมไว้ลูกนี่นะครับ ผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครสงสัยเรื่องอะไรนะครับ สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าวิธีการนะครับที่จะปรับธาตุอาหารนะครับ ปรับยังไงทำไมถึงต้องปรับนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ โอเคครับผม ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ จบไปด้วยภาพต้นทุเรียน สวยๆของสวนบนควนนะครับผม สวัสดีครับ